แล้ว
แต่เขาจะมาหรือไม่เพราะว่าหนูบอกว่า
ไม่ไม่ ที่ที่ confirm ได้
อ๋อ
Confirm
ลุง
นั่น
ลุงไหมมันมีใครสองคนเจ้าเขาไปเอกสารท่านคน
ลุงไหมมานั่งเพ่อะ
อัน
มานั่งนี่ก็ได้ครับมานั่งนี่ก็ได้
มานั่งด้วยกันแม่มานั่งข้างเจ้าแค่ก็ได้
มานั่งตีทนายนี่ได้เข้ากล้องเขาแจ้งของ
เออ เออจะได้นั่งใกล้
ลุง
เจ้า
ทนายเข้ากล้องไปทนายครับ
ลุงซ้ำเดี๋ยวกัน ซ้ำเอาอัน ตัดของลุงไปมาสักกำสัญญา
นั่นแล้วก็ไปเอาไผ่มา
เอา
เอออันเป็นของจื้อคล้ายๆกันนะกับมันจะคืนมันพอพลิกเลยนะ
เป็นว่ายิบอ่องปนไม้นะ บอกมาว่า
แต่จำได้ชื่อยำจื้อยำกันก็สุดจื้อคล้ายๆกันนะ
ถ้าเอกสารจนบ่เบื่อเจ้า เตี่ยรวบรวมไว้เดี๋ยว
มีเป็นปึก
แสงจันทร์
มีธุระไปเอาไป
ทนายเอกสารเนี่ย
กับจันน่ะ
แถมโอ้ยจนเหนื่อย
เจ้า
อ่ะ
แล้วคืนนี้ตี
เป็นจันมา
คืออย่างนี้นะ
สี่มามา
เดี๋ยวเรามาพูดรวมๆก่อนก็แล้วกัน
แต่จำได้อยู่ อันนี้ของของก้อน
ตอนนี้ชาวบ้านน่ะยังไม่เข้าใจเรื่องขายฝากกับจำนองกับกู้ยืม
มันจะอิงละ
ใช่
ส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจนะ
ใช่ค่ะ
นั่ง
เอาเราเราคุยเรื่องขายฝากก่อนกับจำนองต่างกันนะ
เออนะคะผู้หญิงมันต้อง
ขายฝากกับจำนองนี่ต่างกันมาก
เหมือนใกล้ๆ
จำนองเนี่ยเป็นแค่ค้ำประกัน ว่า เราจะรับเราจะเอาที่และทรัพย์สินของเราเนี่ย
ไปวัดก่อน
มาเป็นหลักประกันว่าถ้าเราไม่ชำระเขาจะบังคับทรัพย์สินจำนองโดยการฟ้องและ ฟ้องก่อนนะ
ค่ะ
ฟ้องเราก่อนและยึดทรัพย์สินเราไปขายทอดตลาด นะกรมบังคับคดียึดทรัพย์สินเราไปขายทอดตลาดถ้า ที่มันมีราคา ขายทอดตลาดได้มาก เขาก็จะเอาไปใช้หนี้ก่อน เหลือเท่าไหร่ก็จะคืนเงินให้เรา แต่เขาจะไม่มีสิทธิ์ยึด ที่เราเลย เขาจะต้องฟ้องศาลเท่านั้น เว้นแต่ว่าเขาจะฟ้องเอาที่ หลังจากจำนองเพราะดอกเบี้ยมันเกินเงินต้น ห้าปีขึ้นไป ดอกเบี้ยมันทบต้น เขาถึงจะฟ้องเอาที่ แต่ทุกอย่างมันจะผ่านขั้นตอนการฟ้องร้องไปที่ศาลก่อน แตกต่างจากขายฝาก ขายฝากคือสัญญาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าขายทรัพย์สินให้เขา
โอนกรรมสิทธิ์
ขายไปเลย โอนกรรมสิทธิ์ให้เขาเลยแต่มีเงื่อนไขว่าจะไถ่คืน
โอนกรรมสิทธิ์ไปเลย
เท่านั้นเอง ในระหว่างที่ยังไม่ไถ่คืนน่ะ เจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเจ้าของเงินน่ะที่รับซื้อฝากยังไม่มีสิทธิ์เอาที่เราเราไปทำอะไร
ค่ะ
แต่พอครบกำหนดแล้วเราไม่ไปไถ่ที่ตกเป็นของเขาเลยโดยไม่ต้องมีการฟ้องร้องกัน พอเข้าใจนะแต่อาจจะมีเงื่อนไขกันว่าในระหว่างครบกำหนด
ค่ะ
ก็เลยมีการ ตัดดอกหรือว่าสินไถ่หรือมีการขยายเวลาไถ่ไถ่ไถ่การขายฝากก็ได้เป็นครั้งๆไป ทีเนี้ย นาย <coughs> นายทุน
อย่างนี้ก็ไอละ ไอบ่ได้เลยว่า
นายทุน
ชาไทย
ใจมีนี่
ฮะ
ชา
ติด
นายทุนนายทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้วิธีขายฝาก
ใช่ใช่ใช่
ขายใช้วิธีขายฝาก
ค่ะ
และเรามักจะเสียเปรียบเพราะว่าศาลมักจะถือว่าการขายฝากมันเป็นจดทะเบียน ที่ที่สำนักงานที่ดิน
ค่ะ
อ่าเขาจะถือว่านายทะเบียนต้องสอบถามแล้วละ ว่ารู้ไหมเอาที่มาขายฝากนะ ชาวบ้านรู้ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจแหละจริงไหม แต่เนี้ยพอจดทะเบียนแล้ว เอกสารการจดทะเบียนนั้น ทางกฎหมายถือว่าเป็นเอกสารทางราชการหรือเอกสารมหาชนเชื่อถือได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่เราไม่รู้เรื่องเราถูกหลอกถูกอะไรไป ถูกหลอกเซ็นถูกหลอกนะ ก็ต้องฟ้อง เพิกถอน ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่รู้ว่าตัวเองโดนหลอกให้ไปจดทะเบียนขายฝาก คราวนี้คดีนี้ก็เหมือนกันศาลมองว่าผ่านมาตั้งหลายปีไม่มีใครฟ้องเลย อ่าถือว่าเราเข้าใจนิติกรรม อันแรกที่ศาลมองนะ อันที่สองศาลมองว่าถ้ามองว่าเป็นนิติกรรมอำพรางการซื้อ ซื้อ ซื้อฝาก หรือเป็นนิติกรรมของ ของการกู้ยืม แต่พวกเราก็ยังไปต่อต่อดอกไปขยายเวลา ห้าครั้งหกครั้งโดยไม่มีข้อโต้แย้ง
การหลังข้างเพ่ลูก
อืม
ข้างเพ่ลูก
ซึ่งศาลก็มองว่าเรื่องนี้ ถ้าบอกว่าเราไม่รู้ไม่ได้เพราะเราไปต่อต่อด้วยตัวเองตลอดเวลาเลย จะบอกว่าเขาหลอกก็ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องความสมัครใจในการไปขายแล้วกันถ้าถ้าโดนหลอกขายศาลหลอกจะศาลมองว่าถ้าโดนหลอกขายอาจเกิดขึ้นได้ ขายฝากนะถ้าโดนหลอกขายอาจเกิดขึ้นได้แต่การไปต่อตั้งห้าหกครั้งเนี่ย มันไม่น่าจะเกิดจากจากการหลอกแล้ว เรารู้แล้วนี่ ว่าเราทำอะไร ด้วยตนเองใช่ไหมศาลก็มองว่า
เซ็นเซ็นเป็นหนี้เท่าไหร่
เออเรารู้แล้วถ้าเห็นว่ามันไม่ถูกต้องดอกเบี้ยก็จ่ายไปเกินกำหนดก็ยัง
รู้แล้ว
ก็ยังจ่ายไปอยู่แบบนี้ ศาลก็เลยมองว่าไอ้นิติกรรมแบบนี้มันน่าจะสมบูรณ์ไม่ใช่การ อ่าอำพรางนิติกรรมการกู้ยืม ไอ้ตัวนี้เบื้องต้นก่อนเล่าให้ฟังเบื้องต้นก่อน แต่ตอนนี้จากรูปคดีเนี่ย อัยการเขาเป็นโจทก์ ในความผิดฐานพรบ ฉ้อโกงและกู้ยืมเงินอันเป็นการ
เรียกดอกเบี้ยเกินดอก
ฉ้อโกงประชาชนหรือเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ตรงนี้เราเป็นโจทก์ร่วมไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอาญาแผ่นดิน ก็ขึ้นอยู่กับอัยการว่าอัยการจะนำสืบลักษณะไหน แล้วผลคดีจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ศาลชั้นต้นศาลจังหวัดพะเยาก็มองว่าคดีนี้ไม่ใช่การนิติกรรมไม่ใช่การกู้ยืมเงินเกินดอกเบี้ยกำหนด แล้วก็ไม่ใช่การฉ้อโกงประชาชนเพราะศาลไปมองว่าเราไปจดทะเบียนขายฝาก โดยชอบ ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ไปต่อดอกตั้ง หกคนหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งก็มี รวมทั้งไม่มีใครฟ้องเพิกถอนเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่เราอ้างว่า มีการทำสัญญา มีการทำสัญญากู้ยืมเงินอำพราง ก็ไม่มีหลักฐานในการทำสัญญากู้ยืมเงินมาแสดงต่อศาล ก็เป็นคำพูดของเราทั้งหมด ครับ ส่วนดอกเบี้ยมีสิทธิ์ไถ่บ้างมีสิทธิ์ไถ่บ้าง ศาลก็มองว่ามันไม่มีกฎหมายบังคับว่าจะต้องระบุไว้เสมอไป ว่าจะต้องมีค่าไถ่เท่าไหร่ ถ้าไม่มีข้อตกลงเงินก็เป็นไปตามที่จดทะเบียนไว้ นั่นเป็นเรื่องที่ศาลชั้นต้นเขาวินิจฉัยแต่คดีเนี้ยมัน
ฝากวางตรงนี้กันนะ โทษนะคะฝากตรงนี้
ยังไม่ถึงที่สุด มันยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์หรือเปล่าไม่รู้อัยการเขาขยายอุทธรณ์หรือเปล่าไม่รู้
ในห้อง
วันที่ยี่สิบห้าชุดอีกชุดหนึ่งจะไปที่ ไปที่เชียงใหม่อะค่ะ
คดีอะไรครับที่นู่น
ก็เนี่ยค่ะ
เขาฟ้องกันที่เชียงใหม่
ฟ้องตรงตรงเนี้ยค่ะ แล้วทีนี้เขายื่นคำขออีกชุดหนึ่ง คือเขาอัยการเนาะ
จื่อยังไงกัน
ชุดปีพรนะอยู่เนี่ย
เออ
ยื่นไปทำอะไร
เขาบอกว่าเขา มันเขาจะเป็นล็อกเป็นล็อกที่สิบสี่คนและอีกอีกอีกชุดหนึ่งอะค่ะมันมันเขาจะเขาขอยื่นคำร้อง
อืม เขานี่ชุดเดียวกัน
ของอัยการเหมือนกันนะคะ
เขา
ลองไปว่า
ก็มันอยู่เนี่ยของคนที่
ในน้องสองนั่ง
ลุงเนี่ยว่าได้
ของเขาชุดใดนะ
ผู้เสียหายคนละคนว่างั้นเถอะ
ชุดสองคนละ
ใช่
คนละ
คนก่อน
ใช่
ชุด
ไม่ไม่เอาเฉพาะของเราเนี่ย
ค่ะอีกชุดหนึ่ง
เออ
รู้หรือยังว่าอัยการเขาอุทธรณ์หรือยัง
ของตัวนี่ยังบ่ฮู้เลยเนี่ย
บ่ฮู้เขาบ่ฮู้เรื่อง
เขาไม่
นี่
เขาไม่แจ้งมา
เขาบอกว่าอยู่ระหว่างคดีแล้วก็ไม่มีอะไรมาหาเราสักอย่างมีที่ที่ไปกรุงเทพที่รัชดา
เออ เออไปกรุงเทพตอนที่
ตอนที่ครั้งเดียวเองอะค่ะ
คดีนั้น
นี่ปป
คืออย่างเงี้ย
ที่ปปงค่ะ
ต้องต้องแยกจากกันนะ คดีนี้ที่ศาลจังหวัดพะเยาไม่ใช่คดีฟอกเงินนะ แต่คดีฟอกเงินปปงดำเนินคดีอยู่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ในส่วนของฟอกเงินไปถึงไหนแล้ว
ไม่ไปแล้วยุติแล้วเขาบอกว่าเรา
เขาบอกว่า
ศาลตัดสินว่าแพ้เหมือนกัน
แพ้ ค่ะ เราแพ้
แต่แต่เขา
เขาบอกว่าในทำนองที่ว่าเขาจดทะเบียนเรียบร้อยอะไรอะที่ร้านนะ
เขายังไม่ได้ขออะไร
อืม
เขาทำเป็นถูกต้อง
อันนี้เพียวกับข้าวบอเจ้าหรือว่า
อ้าว
อ๋อตอนตอนนั้น
นั่นแหละ
ที่ตัวมันจะว่า เขากำลังอุทธรณ์อยู่ใช่ไหม
เขาบอกปปงหนูโทรไปถามเขาบอกว่าขอเขาจะยื่นอุทธรณ์ให้อีก
อ่ะ
ศาลหนึ่งอะค่ะแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่ารู้เมื่อ
โอเคปป ปปงก็จะยื่นอุทธรณ์ให้ในส่วนคดีฟอกเงิน
ฟอกเงิน
ค่ะ
ส่วนคดีคดีที่ศาลจังหวัดพะเยาตัดสินเมื่อไหร่เนี่ย
ไอ้วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาไปฟัง
อุ้ย มันนานแล้วนะเนี่ยคดีเนี้ย
หกสามแล้ว
เออ คือเพิ่นนัดไปฟังแล้วครั้งแล้วแต่
หกสามปีแล้ว
พอดีมี
มันเกิน
เมีย
แสดง
หนึ่งเดือน
ตาย
ว่านะ
แล้วอ่ะ
แสดงว่ามีการยื่นอุทธรณ์ไปแล้วคดีเนี้ย
เออ อุทธรณ์ไปแล้ว
อยู่ระหว่างรอฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
อ่า
เขาบอกฮู้เรื่อง
ใช่ไหม
รอรอฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
เพื่อ เปิ้นบ่ได้บอกอย่างเขาสักอย่างเปิ้นบ่แจ้งอย่างสักอย่างหมายความว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นยืดยืดไปวันที่ยี่สิบห้า
เออ
มันขึ้นศาลแล้วก็แล้วไป
พฤษภา เพิ่นเพิ่นนัดวันที่ยี่สิบสองเดือนแล้ว
ทีเนี้ย อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
เออ
อ่าเพิ่นยืด
แสดงว่า
อัน
แต่นะ
แสดงว่าคดีเนี้ยยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว
เออยื่นไปแล้ว
รอฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เป็นหลัก
เออ
ดังนั้นในคดีหลักอื่นๆเนี่ย มันก็จะนิ่ง ทำอะไรต่อไม่ได้เพราะว่า ไม่ว่าคดีอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่านายทุนเงินกู้เขาจะมาทำอะไรก็แล้วแต่เขา เขาจะยังไม่มีการฟ้องร้องขับไล่อะไรทั้งสิ้นเรา เพราะว่าผลคดีอาญาเนี่ย สำคัญกว่า
อืม
คดีนี้เป็นคดีอาญานะ
นั่นล่ะ
ถ้าเวลาเขาฟ้องฟ้องขับไล่เรา หรือเราจะไปฟ้องเพิกถอนอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกับคดีที่ ที่มีคดีอาญา เขาจะต้องรอผลทางคดีอาญาก่อนเป็นหลัก ดังนั้นตอนนี้รออุทธรณ์ รออุทธรณ์เท่านั้น ในส่วนคดีปปงก็รออุทธรณ์เหมือนกัน แปลว่าคดีนี้ตั้งแต่ปีหกสาม มันจะครบปีแล้ว เป็นไปได้ว่าศาลอุทธรณ์น่าจะ รับพิจารณาคดีแล้วกำลังจะตัดสิน ไม่งั้นผมว่าถ้าศาลถ้าถ้าอัยการไม่ได้ยื่นอุทธรณ์นะ เขามาเล่นพวกคุณแล้วล่ะ น่าจะมีการขับไล่ไปนานแล้ว
อืม
อืม
เขียนเห็นเขาเขียนป้ายติดว่าขายขายที่นาด่วน
อืม ขายขายที่
ของของ
อ่า
น้าดวนขายที่บ้านดวนอย่างเงี้ยเจ้า
ขายของขายของใครล่ะ
ต้องไปเช็คที่ศาลแล้วล่ะถ้างั้นนะ
เขาเขาติดป้ายค่ะ
เขาไปเขาไปติดป้ายหน้าบ้านเลยค่ะ
หน้าบ้านใครล่ะ
หน้าบ้าน
ขึ้นคุณก็ขึ้นป้ายไปเลยว่าคดีนี้ยังไม่ ข้อที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ในระหว่างข้อพิพาทคดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์นะ ไม่คัดค้านการขายคุณไปอายัดไว้ก็ได้นะครับ คุณไปอายัดที่สำนักงานที่ดินไว้นะ
เออไปอายัด
เอาคำพิพากษา คุณไปตรวจสอบหรือว่าคุณไปแจ้ง
ไปที่ศาลก่อนดีกว่ามะไปเช็คดูว่าเขายื่นอุทธรณ์หรือเปล่า
ไปตรวจสอบที่ศาลว่าอยู่ระหว่างอุทธรณ์ไหม ถ้าอยู่ระหว่างอุทธรณ์ไปอายัดการไปอายัดที่ดินไว้ที่สำนักงานที่ดินก่อนว่า คดีนี้ขออายัดที่ดินไว้ก่อนเพราะอยู่ระหว่าง การพิจารณาคดีของศาลอุทธรณ์อยู่ นะครับ แล้วก็ ขึ้นป้ายข้างๆเขาเลย บอกว่าที่ดินแปลงนี้ อยู่ระหว่างอายัด ที่ดิน เนื่องจากคดียังไม่ถึงที่สุด
แต่ของหนูมันฉลาดหน่อยมันไม่มันไม่เอาไว้ตรงที่นาหนูมันเอาไว้นู่นเหมือนปากซอยอะค่ะ
ก็เรื่องของเขา
เออมันก็เขียนอย่างนั้นแต่มันจะให้คนอื่นเข้ามาทำปีนี้
ไม่ถ้าในกรณีนี้ถ้าเรายังโต้แย้งอยู่เราต้องไม่ยอมให้เขาเข้าไปทำนะ เราต้องลงลงทำนาเองก่อน ลงทำนาเองก่อนนะครับแสดงความเป็นเจ้าของก่อนเลย ถ้ามีคนมาก็บอกว่ายังที่นายังเป็นของเราเพราะว่าคดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล
หนูบอกเขาไปแล้วค่ะหนูบอกเขาไปแล้วค่ะคือเขาก็ไม่กล้าถ่ายเขามาบอกคนที่มันก็อยู่ตรงเนี้ยค่ะเขามาบอกแล้วหนูบอกว่าเดี๋ยวถ้ามันเกิดอะไรขึ้นหนูก็ไม่รับผิดชอบนะเพราะว่าคดีมันอยู่ระหว่างแต่เขาบอกว่ามันเป็นที่ของเขาเป็นชื่อของเขาไปแล้ว
อุทธรณ์อยู่ อ่า อ่ามีคนมาดูแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรขึ้นป้ายขึ้นป้ายไปเลยบอกว่าที่แปลงนี้ยังอยู่ระหว่างข้อพิพาท คดียังอยู่ระหว่างที่ดินแปลงนี้ยังมีข้อพิพาททางศาล อ่า และคดียังไม่ถึงที่สุดขึ้นป้ายนะครับ ส่วนเราอ่ะไปอายัดที่เราก็ไปอายัดที่ไว้ก่อนนะถ้าเจ้าหน้าที่เขาให้อายัด แต่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่อายัดคุณก็ขึ้นป้ายไว้ข้างๆเหมือนกัน ว่าคดีนี้อยู่ระหว่างการฟ้องร้องคดี
เขียนใหม่ได้ไหมคะ
เขียนเขียนต่างหากนะอย่าไปอย่าไปดึงของเขาออกนะ
ไม่ ไม่ไม่หนูเขียนเขียนอีกข้อความหนึ่งได้ไหมคะ
เขียนว่า
ที่ดินของกู
อ่ะจะเขียนอะไรก็เขียนได้ไม่ใช่ปัญหาหรอกก็เป็นเรื่องโต้แย้งกันนั่นแหละ
แล้วตกลงมันอยู่ใน
ที่ดินแปลงนี้กะ
อุทธรณ์จริงหรือเปล่า
ให้ไปตรวจสอบก่อนไงที่พูดอยู่นี่ไง
ไปตรวจที่ศาลก่อนเด้อ
ไปตรวจสอบเอาเลขคดีนี้ไปตรวจสอบว่าคดีเนี้ยอยู่ระหว่างอุทธรณ์ไหม
ถึงที่สุดหรือยัง
ถ้าเขาถ้าเขาไม่อุทธรณ์ให้เราอะคะเราสามารถอุทธรณ์เองได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเราไปถามที่ดิน
ที่ดินไม่รู้
ว่าของเรา เราเคลื่อนที่หรือยัง วันนั้นโทรไปถามที่ดิน
ไปตรวจสอบดู
ไปตรวจสอบดู
คำว่าคำว่าเคลื่อนที่คืออะไร
หมายเคลื่อนที่หมายความว่ามีคนมาโอนมาเอาอะไรหรือยัง
ไปตรวจได้ไปตรวจได้ครับ
ตรวจแล้วค่ะ เขาบอกว่าไม่เคลื่อนที่สักอย่าง
ยังยังอยู่
อ่ายังไม่มีก็คือยังไม่มีแต่ว่าตามหลักกฎหมายแล้วเป็นที่เขานะ
อืม
เพียงแต่ว่าอยู่ระหว่างการฟ้องร้องกันอยู่
เป็นที่เขา ฟ้องร้องกันอยู่
อ่าเราก็โต้แย้งได้
อ่า
เราก็โต้แย้งได้ถ้าสมมติว่าเขาขึ้นป้ายไว้ที่บ้านเรา
ไม่
ขึ้นป้ายข้างๆเลยบอกว่าที่ดินแปลงนี้
ขายด่วน
ยังมี เออถ้าเขาบอกว่าที่ดินแปลงนี้ขายเราก็ขึ้นป้ายเลยว่าที่ดินแปลงนี้ยังมีข้อพิพาททางศาล ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลอุทธรณ์
ต้องไปไกลเกลี่ยที่
หากเกิดความเสียหายต่อผู้ซื้อ ทางเราจะไม่รับผิดชอบ ก็แต่คุณต้องไปตรวจสอบก่อน
ตรวจสอบที่ไหนนะ
ที่ศาลก่อนที่ศาล
ที่ศาลเนี่ยเข้าไปกันไปไปถามว่าคดีถึงที่สุดหรือยัง
อ่าที่ศาลก่อนว่า
ต้องหลังปีอ่ะ
อืม
ต้องหลังปี
วันที่สิบหกนี้ก็ไปตรวจสอบได้แล้ว
ทนายครับ
ครับ
ขอถามหน่อยคืออย่างนี้นะ ที่ดินบางแปลงอะอย่างพวกป้าเขาไปไปหาที่ร้านนะเขาก็หลบหน้าเขาไม่ยอมพบเพราะว่ามีธุระ
หลบหน้าเขาไม่ยอมพบ
เราอยากไกลเกลี่ยนะครับทางปปผมโทรไปที่ปปงนะเขาบอกว่าให้ไปไกลเกลี่ยกันนะเดี๋ยวทางนี้ว่า เขาอาจจะชนะเราแต่ยังไม่ถึงสิ้นสุดเขาทำอะไรไม่ได้แต่
ครับ
ถามปปงแล้วเหรอ
ต้องมาไกลเกลี่ยที่ร้านทีนี้มาที่ร้านบ่ายเบี่ยงคนนี้หนีไม่ยอมพบไม่ยอมอะไรทั้งนั้นอ่ะ
มายอมมายอมปะ
คืออย่างนี้นะครับเรื่องเรื่องไก่เกลี่ยกันเรื่องประนีประนอมกันเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้เขาไม่
เออ อ่า
เขาไม่อยากคุย
อยากคุยก็บังคับเขาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เขาเว้นแต่ว่าสมมติมีกรณีหนึ่งเรียกว่า ถ้า เราจะเอาเงินไปจ่าย
จ่ายเขา
จ่ายเขา
มีเงินพร้อมจะไถ่ละ
ตามจำนวนสมมติไม่มีพร้อมจะถ่ายแล้วแต่เขาไม่ยอมมารับเงินเนี่ยอันเนี้ย มีขั้นตอน ว่าเราใช้สิทธิจุริสิทธิจุดสุจริตนะแต่นั้นหมายความว่า ต้องไม่เลยระยะเวลานะ ในระยะเวลาที่เราสามารถจ่ายได้เพียงแต่เอ้ยพอเราเอาไปจ่ายเขาหลบหน้าเพื่อให้มันขาดอย่างเงี้ย
เรา
อืมหลบ
ไม่ค่ะคือทุกคนต้องเกินระยะเวลาหมดอะค่ะ
เราเราตกลงจะจ่ายเขาเป็นปีเป็นเดือนเขาก็ไม่ยอมเขาจะเอา
เขาจะเอาราคาแพง
เขาจะเอาราคาแพงเลยค่ะ
ไม่อันนั้นเพราะมันขาดไง ถ้ามันไม่ขาดเรายังไปคุยกันได้ไงแต่ตอนนี้มันขาดแล้วไง
ตามตามนี่นะต้องต้องตามนี่นะ
ต้องต้องตามระยะเวลาที่ตกลงกันก่อน
ตามระยะเวลา
พอเราบอกว่าเราจะถ่ายถอนภายในหนึ่งปีพอครบหนึ่งปีเราจะไปถ่ายแล้วเขาหลบหน้าอย่างเงี้ยมันก็มีขั้นตอนในการวางทรัพย์
แล้วก็จำนวนเงิน
เอาเงินที่ถ่ายถอนเนี่ยไปวางที่สำนักงาน วางทรัพย์ของกรมบังคับคดีหรือสำนักงานบังคับคดีจังหวัดวางได้ว่าเจ้าหนี้ไม่ยอมรับเงิน แต่อันเนี้ยเราไม่พูดถึงมันเพราะมันมันมันเลยขั้นตอนตรงนั้นไปแล้ว
มันเกิดแล้วเพราะว่า ตอนช่วงตอนช่วงระยะเวลา คือหนูหยุดตอนที่จะไปจ่ายเขาแล้วทีนี้ มันสัญญามันหมดมันหมดอายุอะค่ะคือหกเดือนต้องต่อครั้ง
เออ
แล้วทีนี้หนูก็ให้ทนายทนายของเขากับเขาอะไปต่อที่สพอไอ้สพอกับหนูไปทั้งสามคนตำรวจเขาไม่ยอมให้ต่อเขาบอกว่าอยู่ในระหว่างคดีความไม่ให้ต่อเอาจนหมดคดีความถึงจะจ่ายถึงจะต่ออะไรกันได้
อืม ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ เอ่อ คดีแพ่งกับคดีอาญาหลักๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ ถ้าเราไม่ถ้าเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการฉ้อโกงหลอกลวงประชาชนก็ไม่ต้องไปต่อเนกอะไหมครับ แต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยเรามีสิทธิ์จะต่อ เพราะจะได้ไม่ต้องโดนฟ้องโดนเสียค่าปรับโดนอะไร ก็ต่อได้ แม้ตำรวจไม่รับก็เอาเงินไปวางที่กรมบังคับคดีได้
ก็ตอนแรกหนูจะต่อแล้วทำสัญญา แล้วทีนี้ตำรวจที่เขารับอะค่ะ คือร้อยเวรเขาก็บอกว่า ถ้าต่อหมายถึงว่าหนูกับมันเป็นชื่อของ
ครับ
ของพ่อตาค่ะ บอกว่ามันจะต้องมีความผิด เพราะว่าให้ให้การเท็จ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรกันจนถึง แล้วก็บอกบอก
ก็
อย่างนี้ อย่างนี้เขาไม่พูดว่าหลอกลวงหรือหรือว่าอาทรัพย์ยึดทรัพย์คนอื่นอ่ะอย่างถ้าถ้าถ้าเขา
ไปตามนั้นเลยค่ะ จะต้องมีใช่
ผมเข้าใจแล้วล่ะเพราะตอนนั้นเราไปให้การให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวนใช่ไหมว่า
พูดอย่างนี้นะอ่า
ใช่
มันมีเราเราถูกหลอกอ่าแต่พอเราอ้างว่าเราถูกหลอก
เออ
แต่เราจะยอมไปต่อเนี่ยแปลว่าคุณเต็มใจ
คือเขา
หนู
<laughs> มัน
บอกฮู้
ไม่รู้ด้วย
ก็เหมือนมัน
ที่ดิน
ซ้ำว่า
ก็สับ
เนี่ยเนาะเขาบ่ฮู้
ถูกหลอกหรืออะไรเพราะ
ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้ คือตอนแรก
เพราะคุณไปบอกว่าคุณเขาซื้อเขาจดทะเบียนการขายฝากเพื่ออำพรางนิติกรรมของการเอ่อ
กู้เงิน
กู้ยืมใช่ไหม
นี่เขาบ่รู้
แปลว่าเขาหลอกเราไง
มันเป็นของไอ้ของ
แต่พอพออ้างว่าเขาหลอกเราก็ไปเอาเงินไป
มันเป็นของอัยการเลย
ๆ ไม่ตอนแรกตอนแรกพวกหนูไม่รู้เลยว่าถูกหลอกถูกอะไร
ตัดดอก
จู่ๆตำรวจเขาก็มาเขาก็มาบอกว่าขอขอไปคือเราส่งทุกเดือนทุกเดือนนะคะเขาบอกว่าขอไปเป็นพยานให้หน่อย
คือเปิดบอกว่าคือไปเป็นพยานของตัวเขาเอง
ผมเห็นแล้วเห็นในคำพิพากษาแล้ว
เพราะว่า ค่ะ ค่ะ
อืม
เราไม่ได้เป็นคนไปแจ้งความเอง
ไม่ได้แจ้ง
ก็ไม่รู้ไงคะ
มีคนอื่นไปแจ้งความจริงไหม
ใช่
แต่ทางตำรวจเนี่ย เขามาตามลูกหนี้
อืม
ที่ขอนแก่นก็มันคือที่อุดรเหมือนกันตำรวจขับรถมอเตอร์ไซค์ตามไปเลย ไปรับตัวมาที่โรงพักเลยมา
เดี๋ยวก็ไปโรงพักเดี๋ยวก็ไปโรงพัก
มาเป็นพยานใช่
อืม
หนูก็ว่าไปทำอะไรกัน
ผมเห็นแล้ว
อืม
นักหนา
คือตำรวจเขาจะดำเนินคดีแต่เอาพวกที่สืบเนื่องมาจากเขาไปยึดยึดโฉนดจากบ้านนายทุนแล้วก็จะเจอว่าเฮ้ยที่ดินแปลงนี้เป็นของใครเป็นของใครเขาก็ไปตามเรามาเป็นพยาน
ตำรวจ
อืม
คือเขาจะเอาผลงานนั่นแหละ
อ๋อ
อืมแต่ว่าความความที่เราเดือดร้อนเราก็เลยอยากได้ที่คืนจริงไหมล่ะ
ใช่ใช่
อ่า
เดี๋ยวกันนะลักกี้อืม
ปัญหามันก็คือว่าพอเราไปให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวน ไม่ว่าพนักงานสอบสวนเขาจะเป็นคนแนะนำชี้ช่องทางในการให้ถ้อยคำหรือแม้กระทั่งเราให้ถ้อยคำเอง ก็เป็นถ้อยคำที่เรายืนยัน